เอ้ยหน้างานแย่แล้วฝนตกครับฝนตก ดินยิ่งลื่นๆมาเจอฝนอีกโอ้ยเรียบร้อยครับ เนี่ยยิ่งบนถนนอย่างนี้ด้วยโอ้โหลื่นมันไรเลย ฝนเนาะฝน เอ้ยรั้วกำแพงรั้วโรงเรียนเขาไว้นะเว้ย ตาย เข้าบ้านดีกว่า แต่เป็นสภาพนี้เราเข้าบ้านดีกว่า เป็นงานวันละ2 ชั่วโมงนะ โอ้ยตายห่าเลยไง ว่าแล้วไม่น่ารอดนะฮะเห็นเมฆฝนมาแบบ อลังการเลย ครับ โอ้โหตกหนักด้วย ฮะ จุดมุ่งหมายเราก็คือบ้านนะฮะ go home กันดีกว่าฝนตกนะครับวิ่งไม่ได้แล้ว จบข่าวเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อมหมอความ นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต้อมเอ๋ยใจเย็นด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์มาให้เพื่อนๆของท่านได้ดูด้วยนะฮะ เอ้ย เกมครับเกมครับวันนี้ วิ่งงานได้2 ชั่วโมงฝนตกอีกเมื่อคืนก็ตกนะครับ ไป go to ไป go home นะฮะ to and sleep กลับบ้านนอนดีกว่า ฝนขนาดนี้ครับโอ้โห ต่อให้มี10 เครื่องก็วิ่งไม่ได้นะเดี๋ยวดินอย่างนี้เหนียวครับ